สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่พี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ามาจ้ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกนะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้จะเป็นมีดจ้ะพี่เป็นมีดนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ตรงปลายจะมีตะกรุดอยู่สามดอกนะจ๊ะพี่จ๋าตรงปลายจะมีตะกรุดสามดอกจ้ะพี่จ๋าเล่มนี้นะคะพี่ถามว่ายาวไหมยาวนะจ๊ะพี่ถามว่ายาวไหมยาวจ้ะเลยข้อมือมาประมาณนี้นะคะพี่ให้ดูคร่าวๆจ้ะสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่พี่ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะสภาพด้านในก็จะเป็นปลายแหลมจ้ะสภาพมีดด้านในก็จะเป็นปลายแหลมเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ เป็นแบบตะกรุดสามดอกนะจ๊ะพี่เป็นแบบตะกรุดสามดอกนะคะพี่ขาตามภาพนะจ๊ะตามภาพกันเลยจ้ะขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะตามภาพนะคะภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์หาหนูได้จ้ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมพร้อมตะกรุดสามดอกเป็นปลายแหลมอย่างนี้เลยค่ะพี่อย่างที่เห็นเลยค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหนุมานจ้ะไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยค่ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทโอ้มือสกปรกมากเลย โดนมีด เนี่ยค่ะพี่เป็นหนุมานนะคะไม่ทราบว่าหลวงพ่อใดจ้ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางหมกไม่รู้ว่าหนุมานหรือว่าวานอนนะคะพี่หนูเองก็ดูไม่เป็นนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นอ่าเสือคาบดาบหลวงพ่อป่นไอ้หลวงหลวงพ่อเปิ่น เป็นหนังเสือคาบดาบหลวงพ่อเปิ่นจ้ะพี่นะคะ สภาพด้านหลังก็จะเป็นขนๆอย่างนี้จ้ะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ตามภาพเลยนะคะพี่ขาอันนี้แม่ค้าเองก็ได้มาสภาพอย่างนี้นะจ๊ะพี่เขาบอกว่าเป็นเสือคาบดาบหลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่ขานะคะภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ เบอร์โทรหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะคะพี่นะคะ add ไลน์มา add ไม่ขึ้นโทรมาได้นะคะพี่นะคะเป็นหนังเสือหลวงพ่อเปิ่นจ้ะพี่ตามภาพเลยนะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นตะกรุดอ่าเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมเอ้ไม่ใช่ หลวงพ่อเงินจ้ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะจ๊ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้อันนี้เห็นเขาเขียนว่าหลวงพ่อโรด เขาเออเขาเขียนว่าหลวงพ่อโรดหนูก็ไม่รู้นะคะพี่นะคะ เนี่ยค่ะเขาเขียนว่าอะไรเนี่ยหลวงพ่อหลวงพ่ออะไรอ๋อหลวงพ่อเงินตายห่าแล้วเห็นสระเอเป็นสระโอซะแล้ว เนี่ยค่ะตาลายจ้ะพี่ตาลายจ้ะหลวงพ่อเงินจ้ะ เนี่ยค่ะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ตะกรุดหลวงพ่อเงินนะคะพี่แม่ค้าตาลายเห็นสระเอเป็นสระโอนะจ๊ะ แล้วก็มีสระอีไงหนูก็งงว่าเป็นหลวงพ่อโรดไม่ใช่จ้ะพี่ หลวงพ่อเงินจ้ะตะกรุดพ่อเงินนะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้าส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าช่อสวยมากสวยจริงๆสวยกอไก่ล้านตัว หนึ่งพันสามร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทช่อพ่อเงินมีเก้าองค์ ช่อพ่อเงินมีเก้าองค์จ้ะพี่จ๋านะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า พี่ดูความเก่า <coughs> เนี่ยค่ะ ดูความเก่าของหลวงพ่อเงินก่อนจ้ะพี่เป็นช่อมาอย่างนี้เลยนะคะพี่ เป็นช่อมาอย่างนี้สวยงามจ้ะพี่สวยงามตามเนื้อผ้าตามท้องเรื่องจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่หนึ่งพันสามร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่หนึ่งพันสามร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นช่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะหนึ่งพันสามร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์นะจ๊ะพี่ add ไลน์จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ add ไลน์ก็เบอร์นี้จ้ะโทรก็เบอร์นี้จ้ะพี่จ๋านะคะหนึ่งพันสามร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่ อันนี้เป็นรูปหล่อองค์เล็กๆจ้ะพี่ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากขนาดตั้งบูชาหน้ารถหรือว่า บนโต๊ะทำงานบนหิ้งพระแล้วแต่จ้ะขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะ ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ นะคะ แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่เป็นครูบาวังจ้ะ เป็นสีผึ้งครูบาวังม้าเสพนางจ้ะพี่จ๋าช่วยในเรื่องด้านความรักนะคะพี่ใครอยากสมหวังก็เอาไปได้นะคะพี่ขาบูชาได้จ้ะหกร้อยบาทจ้ะพี่เป็นสีผึ้งชมพูอ่อนๆค่ะพี่นะคะตามภาพจ้ะหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าครูบาวังนะคะเป็นสีผึ้งครูบาวังม้าเสพนางจ้ะพี่จ๋าตลับจะเป็นสีทองอย่างนี้เลยจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเสือพ่อป่านจ้ะ จะเป็นหลวงพ่อป่านจ้ะพี่จ๋าสองตัวจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หนึ่งพันสามร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อป่านสองตัวนี้ขอไว้ที่หนึ่งพันสามร้อยบาทจ้ะพี่ตามภาพเลยนะคะหนึ่งพันสามร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อป่านจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดดอกใหญ่ดอกยาวเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อทบขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อทบส่วนตัวดูไม่เป็นความยาวจะอยู่ประมาณนี้จ้ะความยาวจะอยู่ประมาณนี้ค่ะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ตะกรุดพ่อทบนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหนังไม่ทราบที่จ้ะ จะเป็นตะกรุดหนังเก่าๆไม่ทราบที่อย่างนี้เลยนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะ ลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานค่ะพี่ เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มีห่วงจ้ะพี่ มีห่วงนะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นอ่าแหวนเชือกถักไม่ทราบที่จ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ <coughs> นะคะ เป็นแหวนเชือกถักเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าแหวนเชือกถักเก่าไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่ อันนี้จะเป็นเหรียญปู่เอี่ยม เหรียญปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงมาในกรอบพลาสติกหกร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะเป็นหลงเป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งจ้ะ เป็นพระกิ่งเนื้อเมกสิทธิ์นะคะพี่มีรอยจานค่ะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะกิ่งเนื้อเมกสิทธิ์องค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่จ้ะ มีรอยจานเหมือนกันเขย่าและมีกิ่งค่ะเขย่าและมีกิ่งค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ กิ่งองค์นี้เขย่าและมีกิ่งนะคะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่มีรอยจานด้วยนะคะมีรอยจานด้วยค่ะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังหกร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อพ่อเงินนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นกะลาแกะราหูจ้ะด้านหลังมีตะกรุดหนึ่งดอกหกร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังมีตะกรุดหนึ่งดอกนะคะพี่นะคะเป็นราหูอมจันทร์จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปจ้ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะพี่นะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะ ตามภาพเลยค่ะพี่ตามภาพนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ อ่าเป็นหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะมองยากนิดหนึ่งนะคะด้านหลังมันจะเป็นหนุมานนะจ๊ะ ด้านหลังมันจะเป็นหนุมานจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญอะไรเอ่ยแป๊บนึงอ่านก่อน ไม่ทราบ ไม่ทราบอะค่ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ ไม่ทราบที่จ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นยันหยึกหยักหยึกหยักอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ รู้แต่ว่าพศสองสี่สี่สองสี่แปดสี่ค่ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ อันจะเป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ปิดตาแร่บางไผ่ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรค่ะพี่ได้มาแบบนี้เลยค่ะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ปิดตาแร่บางไผ่นะคะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะมาในเรื่องพลาสติกหกร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญเก่าโบราณมาในกรอบเลื่อมพลาสติกหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปูทิมจ้ะพี่ปิดตาปูทิมนี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าตามภาพเลยนะคะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าองค์นี้สวยงามจริงๆจ้ะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ปิดตาปู่ทิมจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุของค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อทองสุขจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ อะไรแล้วพิมพ์อะไรแล้วลืมแล้วค่ะพี่นะคะ นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ใช่หลวงปู่หลวงปู่ทวดอะไรนะลืมแล้วเนี่ย หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะรูปหล่อหลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่มีแดงๆหน่อยๆค่ะพี่ลืมแล้วว่าเขาเรียกว่าอะไรหกร้อยบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่ไม่ทราบที่ค่ะมีเชือกพันๆกันอย่างนี้นะคะหนูเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ หนูเองก็ได้มาสภาพนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นปิดตาปู่โต๊ะจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จปกโพจ้ะด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีจ้ะเนื้อจะออกเขียวๆนะคะ นะคะเริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่เป็นสมเด็จปกโพด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระรอดจ้ะ พระรอดหกร้อยบาทจ้ะพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเหมือนกันนะคะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นปิดตาหลังแบบจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบพ่อแก้ววัดเครือวันห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นท้าวเวสจ้ะพี่เป็นท้าวเวสหลวงปู่หมุนนะจ๊ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ท้าวเวสปู่หมุนนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญพ่อทบจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อทบองค์นี้นะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงมีรอยจานจ้ะพี่เป็นเนื้อเมกสิทธิ์ค่ะหกร้อยบาทจ้ะปิดตาพ่อทับนะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นเหรียญปูไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญปูไข่วัดเชิงเลนนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นพระกุวัดลาดจ้ะ อันนี้จะเป็นพระกุวัดลาดจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพระกุวัดลาดนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าอันนี้เมื่อกี้อืม อันนี้จะเป็นอ่าเหรียญอ่าหลวงพ่ออ่าหลวงพ่อกลวยจ้ะ เป็นเหรียญพ่อกลวยนะจ๊ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยเมื่อกี้ลืมเนี่ยค่ะมีรอยจานค่ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อกลวยจ้า โอเคนะคะพี่ขาสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่พี่ add LINE หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่สวัสดีค่ะ